นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาค่ะเผยว่าสวนนงนุชพัทยาพร้อมแล้วนะคะที่จะรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวชมสวนสวยที่สุดในโลกติดอันดับท็อป สิบ ค่ะพร้อมกับจัดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของการท่องเที่ยวที่ผ่านมานั้นสวนนงนุชพัทยาเนี่ยจัดโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศแบบไทยเที่ยวไทยแล้วก็เรียกว่าได้รับการตอบรับนะคะเป็นอย่างดีทั้งนี้เองนะคะโปรโมชั่นมีมากมายแบบนี้เลยเด็กที่มากับครอบครัวถ้าสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรและผู้พิการพร้อมผู้ติดตามเข้าฟรีทุกวันนะคะย้ำเลยทุกวันส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเข้าชมสวนฟรีทุกวันศุกร์ส่วนผู้ที่สนใจนะคะชมการแสดงนงนุชโชว์แล้วก็การแสดงของน้องช้างแสนรู้ซึ่งน้องช้างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่หลายคนมาที่สวนนงนุชต้องไปเยี่ยมนะคะไปดูความน่ารักของน้องช้างก็สามารถซื้อบัตรเพิ่มเติมได้ที่บริเวณโรงละครสกาล่านงนุชพัทยารอบการแสดงมีวันละสี่รอบค่ะช่วงเช้าเนี่ยสองรอบช่วงบ่ายสองรอบ และที่สวนนงนุชพัทยานะคะยังมีรถให้บริการชมสวนสวยมากกว่าห้าสิบสวนบนพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ทำไมต้องนั่งรถเพราะว่ามันว่างมันใหญ่จริงๆบางคนบอกเดินไม่ไหวนั่งรถเนี่ยสบายๆติดต่อได้เลยนะคะเข้าไปด้านหน้าเนี่ยก็บอกเขาว่าต้องการรถนะคะในเรื่องของการนั่งชมสวนโดยเฉพาะผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยนั่งรถสบายกว่าค่ะแล้วก็สวนที่จะพาไปชมมีทั้งสวน ตะบองเพชรนะคะหนึ่งและสองสวนลอยฟ้าสวนรถสวนกล้วยไม้แล้วก็เนอร์เซอรี่พันไม้ต่างๆแล้วก็สำหรับเด็กๆพลาดไม่ได้กับหุบเขาไดโนเสาร์นะไล่เลียงไปจะมีนะคะไดโนเสาร์ที่ตัวเท่าตัวจริงในสมัยก่อนเมื่อล้านปีเลยเขาจำลองมาเลยนะคะมีมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัวเปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นงนุชพัทยา ดอท คอม ได้เลยค่ะย้ำโปรโมชั่นสักนิดนึงนะคะถ้าเป็นเด็กเนี่ยสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรผู้พิการพร้อมผู้ติดตามเข้าชมฟรีทุกวันแต่ผู้สูงอายุนะคะเฉพาะวันศุกร์นะคะอายุหกสิบปีขึ้นไปเข้าชมฟรีค่ะ
ค่ะ